โอเค ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม สำหรับในวันนี้ผมก็จะมาบอกข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรมของ Poke Saga นะครับ กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับฉลองครบรอบ ห้า ปีนะครับผม มอบของรางวัลมากมายแทนคำขอบคุณนะครับ ระยะเวลากิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาถึง หก ธันวาคมเลยนะครับผม ส่วนเวลาประกาศชื่อผู้โชคดีจะเป็นวันที่ เจ็ด ธันวานะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในรายละเอียดของกิจกรรมเลยนะครับผม กติกาก็ง่ายๆครับ ให้ผู้เล่นสะสมคะแนนนะครับผม เมื่อทำภารกิจเสร็จสิ้นก็จะได้คะแนนมานะครับ และนำไปแลกของขวัญได้นะครับ ภารกิจจะไม่ถูกรีเซ็ตนะครับผม คะแนนที่สะสมหรือมีการแลกก็มีจำกัดนะครับ ก็โปรดตรวจสอบให้แน่ใจนะครับว่าต้องการไหมนะครับผม เพราะเรียกแล้วไม่สามารถแลกเปลี่ยนคืนได้นะครับ การใช้คะแนนสะสมให้หมดก่อนเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันที่ หก ธันวาด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของขวัญเลยนะครับ ผมจะมีอะไรบ้างนะครับในการแลกครับ ส่วนของขวัญสามช่องบนนะครับผมจะเป็นของขวัญที่ จี เอ็ม เขาจะเลือกแจกให้ในวันที่ เจ็ด นะครับผม ซึ่งก็จะมีตั๋วสุ่มของทั่วไป ตั๋วสุ่มของกลาง ตั๋วสุ่มของระดับสูงนะครับ คะแนนที่ใช้ก็ตามนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในตั๋วสุ่มแต่ละระดับนะครับผม ระดับ B ก่อนเลย โปเกมอนที่เขาจะแจกให้ก็จะมีตามนี้นะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับผม เป็นตัวระดับกลาง เป็นตัวระดับ A นะครับ ว่าจะมีของขวัญอะไรนะครับผม ครับ โปเกมอนที่เขาแจกก็จะมีตามนี้เลย ก็น่าสนใจสำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่ยังไม่มีตัวตามนี้นะครับ มาดูในส่วนของตัวสุ่มระดับ S นะครับผม ก็จะเป็นเกี่ยวกับสติกเกอร์ของ Resonance และ Master นะครับ ก็เรียกได้หนึ่งชิ้นนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะสุ่มผู้โชคดี ห้า คนนะครับผม ป่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อรายละเอียดกิจกรรมอื่นเลยนะครับผม เราลงมาเลยนะครับ ครับ ของที่จะแลกชิ้นแรกก็จะเป็นชิปใช้งานทั่วไปนะครับผม จำกัดแค่ สิบ ครั้งนะครับ ใช้ สาม คะแนนในการแลกครับ ส่วนอันที่สองก็เป็นหีบสุ่มโปเกมอน ใช้ ห้า คะแนน จำกัดการแลก ห้า ครั้งนะครับ ส่วนอันที่สามก็จะเป็นกรอบโปรไฟล์ครบรอบ ห้า ปีนะครับผม ใช้ ห้า คะแนนจำกัด หนึ่ง ครั้งนะครับผม ส่วนอันที่สี่ก็จะเป็นฟักทองนะครับ ก็ใช้ ห้า คะแนนจำกัดการแลก สิบ ครั้งนะครับผม ส่วนอันที่ห้าก็จะเป็นขนมปังนะครับ ใช้ หนึ่ง คะแนนจำกัดการแลก ห้า ครั้งนะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นบัตรแฟชั่นนะครับ ใช้ แปดสิบ คะแนนจำกัดการแลกหนึ่งครั้งนะครับผม เรามาดูรายละเอียดการแลกคะแนนนะครับผม ข้อที่หนึ่งก็ล็อกอินหนึ่งวันได้สองคะแนนนะครับ ส่วนข้อสองก็สามวันได้สามคะแนน ส่วนข้อสามก็ครบห้าวันได้ห้าคะแนนนะครับ ส่วนข้อที่สี่ใช้ห้าร้อยเพชรสะสมห้าคะแนน ข้อห้าใช้ หนึ่งหมื่น เพชรสะสมสิบคะแนนนะครับ ส่วนข้อที่หกเติมครบหนึ่งเพชรได้สิบคะแนน ส่วนข้อที่เจ็ดเติมครบ สี่พันห้าร้อย เพชรได้สี่สิบคะแนนนะครับ ข้อที่แปดขึ้นเป็น วี ไอ พี สิบได้ยี่สิบคะแนน ข้อที่เก้าขึ้นเป็น วี ไอ พี ยี่สิบได้สามสิบคะแนนนะครับ ส่วนข้อที่สิบก็จะตัวละครเลเวลมากกว่าห้าสิบขึ้นไปได้ห้าคะแนนนะครับ ข้อสิบเอ็ดก็เป็นตัวละครเลเวลหนึ่งร้อยแล้วก็มากกว่าหนึ่งร้อยขึ้นไปได้สิบคะแนนนะครับผม ก็จะมีตามนี้นะครับ รายละเอียดกิจกรรมนะครับ ส่วนลิงก์กิจกรรมก็จะมีในแฟนเพจ Poke Saga เลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกเดี๋ยวผมจะก๊อปลิงก์มาวางใต้คลิปเลยนะครับผม สามารถกดเข้ามาได้นะครับ เริ่มกิจกรรมวันที่หนึ่งไปนะครับผม อย่าลืมนะครับผมมาทำกิจกรรมเพื่อเอาของรางวัลฟรีนะครับ ก็มาทำกันเยอะๆนะครับผม ก็ในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย